โอ้โหไซส์สวย ไซส์ดีตัวนี้นะครับ ไอรอนช่อนงูเห่านะครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ PE Power Hook พร้อมบวก เอาอยู่นะครับ โอ้โหโดนอีกแล้วครับไอรอนช่อนงูเห่าโดนอีกแล้ว มาแล้วสวยงามมากครับตัวนี้ ไอรอนช่อนงูเห่าอีกแล้วครับ very good very good โอ้โห ไอรอนช่อนงูเห่านะครับ ไอรอนช่อนงูเห่าอีกแล้ว ตัวนี้สวยๆเลยครับ น่าจะครึ่งโลได้ โอ้โห สวยงามครับ very good โอเคครับ อือหือดิ้นเลยครับ โอ้โห โอ้โห นี่เอาอีกแล้ว โอ้โห ยังหล่อเลยนะครับ วันนี้โดนอีกแล้ว ดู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  นี่หมายเด็ดเลยชู นะครับ โดนอีกแล้วครับ ไอรอนช่อนงูเห่านะครับ กรู ช่อนงูเห่าเต็มคำ